เจ้าอามทั้งโยและผมเนี่ย ผมมาขอพร วันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์มารดน้ำดำหัว ผมให้ป้ารัตนาเนี่ยอวยพรให้หน่อย ครับป้าอวยพรเลยครับ
ขอพระอวยพระพรพี่นะ ให้อยู่ดีมีสุข ตลอดชีวิตร่ำรวย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อแล้วน้องสองคนด้วย
เอาตาม
ขอพระอวยพระพรทั้งสองคนนี้
อวยพรป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊
อวยพรไปดิ
มารดน้ำเขา
นี่
อวย
รดน้ำ
แหละนะ
อวยไม่อวยพรสงกรานต์
พระส่งบอกกับเราคนก็จะมายิงพวกมึง
อวยพรสงกรานต์นั้นเร็วๆจะอวยพรเร็ว
ทำไมมาเทอย่างนี้นะ
เจ๊
อวยพรเลยป้าอวยพร
เจ๊
เอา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 
แม่
อวยพร
เอา
เจ๊ไอ้สัส
ป้าอวยพรป้าอวยพรสงกรานต์ไงครับ
เอา เออเออเอาเอา
ตายโดยอัตโนมัตินะ
วันนี้ป้าอวยพรมาสงกรานต์เอานะ
ไม่ได้อย่างนี้
อันนั่ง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 อวยพรอวยพร
นั่งก่อนนั่งก่อน
เปียกอย่างนี้เดี๋ยวพี่โนดมาก็ยิง
ป้าอวยพร
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ลูกมึงตายอ่ะ
เอาอวยพร
อวยพรก่อนอวยพร
เอาอวยพรอวยพร
มาลาดอย่างนี้นะตำรวจจะมากันเต็มเลยพระสงฆ์บอก
อวยพรสงกรานต์
เจ๊ผมไม่ลาดเลย
อืมอืมอืม
มาโดยอัตโนมัติเลยนะ
อวยพรผมหน่อย
เออเออ
เจ๊อวยพรหน่อย
อวยพรสงกรานต์
เอาไม่ต้องมาตั้งเทอย่างนี้นะ
เอาเอาเอาอวยพรหน่อยไม่เท
โอ้นะชีวิตจริงเดี๋ยวมากันเต็มนะ
อ่ะป้าให้พรให้
ป้าอวยพรวันสงกรานต์ดิ
ป้าให้พรหลานก่อนเร็ว
หน่อย
อ่ะขอพระอวยพระพรนะ
อืม
อวยพรอะไร
ยัง
เออ
เลยนะเดี๋ยวพี่
เลย
เฮ้ย
โนดจะ
ป้า
เอา
มา
อวยพรวันสงกรานต์ไปดิ
เออ
ไอ้แม่เย็ด
เอ้ยป้าอย่าด่า
เดี๋ยว
เฮ้ยตายเลยอัตโนมัตินะ
ยัง
เอาสงกรานต์
อย่าอย่าอย่า
ป้าอวยพรเนี่ยป้า
เฮ้ยตายเลยนะตำรวจมากันนะนะกวักมือเรียกแล้ว
เฮ้ยอย่าทำเขาเยอะ อ่ะเจ๊เจ๊ไม่อวยพรผมเลย
เออป้าอวยพรก่อนป้าอวยพรเขาก่อน
โอ้ยทำกูอย่างนี้นะเดี๋ยวความเป็นจริงเกิดขึ้นนะตำรวจมากันเยอะเลย
ประเดี๋ยวรถรถเออน้องอามรถมือรถมือ เออรถมือรถมือ ให้พรหลานก่อนป้าสงกรานต์นี้
อวยพรหน่อย
อวยพรให้หลานให้นะแล้วรถมือเออ
ขอพระ อวยพระพรให้เจริญรุ่งเรืองนะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ เป็นจริงในชีวิตถ้าใครทำไม่ดีกับเราพระบอกว่าเอาเถอะ
อืม
คนจะมาแอบยิงกันโดยอัตโนมัติ
อืมอืมโอเคโอเค เอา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 
ไอ้แม่เหี้ย
อวยพร
ไปไหนนะ
เดี๋ยวลงมาลงมาลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวลื่น
อวยพรไม่เสร็จ อวยพรไม่เสร็จ
อยู่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างต้องขึ้นบน
เออเดี๋ยวพี่โนกูมาพี่นายมาหมด
เออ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 
ยังไม่ได้ให้ผ่อนเลย
เออเออเออ
มึงไม่ไปฟังอะไรกันนะ
อวยพรไม่เสร็จ
เปียกทั้งตัวเลยพารู้เรื่องกันนะ
ยังไม่เสร็จป้ายังไม่เสร็จ ป้าป้านั่งก่อนยังไม่เสร็จ
แม่เย็ดเปียกทั้งตัวนะ
ยังอวยพรไม่เสร็จนั่งก่อนนั่ง
การสงกรานต์
มึงอย่ามาทำอย่างนี้นะ
ก่อน
เจ๊นั่งก่อนเจ๊
นั่งก่อนนี่ป้า
นะเดี๋ยวมากันเต็มเลยนะถือปืนด้วย
ป้าไปบีบน้ำให้มันเลอะเทอะทำไมล่ะเออ
กูถือปืนมากันด้วยนะ
ไม่เล่นเลย
เจ๊ให้ฟังผมก่อนให้ฟัง
ไม่ไม่ต้องให้แล้ว พระรู้เรื่องแล้วนะตำรวจพูดกันที่วัดหมดแล้ว เขาจะแอบยิงคนที่ทำกับฉันอย่างนี้แหละ
อืม
เขาบอกจะตายจริงๆ
ป้าอวยอาให้ป้าอวยพรให้ดี
อวยพรดีๆอาม
อาให้ป้าอวยพรให้ก่อนลุงไม่ได้รับความพรเลย
มึงมาจ้องเทกันอย่างนี้ให้ตายจริงๆเลยนะ
เออ เออเออ
ป้าอวยพรผมก่อน
เดี๋ยวมากันจริงๆเลยเขาพูดกันอย่างนี้เลย
ป้า
อืม
อวยพรผมก่อน
โยโย
นี่เปียกหมดเลยนะ
อาให้ป้าอวยพรให้ดี
เดี๋ยวอวยพรให้เขาหน่อย
เอาอวยพรหน่อยอวยพร
เอออวยพรให้หลานก่อนเออโยด้วยยังไม่ได้พรเลยอ่ะ
แล้วอยู่ถืออย่างนี้ให้ได้เลยนะ
ก็จะลดมือเนี่ยเจ๊มือ
เออเออลดเอามือ
ไม่ต้องนะ
ป้าป้ายื่นมือให้หลานให้หลานเออลดมือ
ตำรวจมากันเยอะเลย
เออเอามือ
เร็ว
ป้ายื่นมือให้หลานดิ
เขาถือปืนกันด้วย
ป้าให้พรเนี่ยป้ายื่นมือให้หลานหลานลดลดมือ
ทำไมต้องมาพูดคำนี้กันนะ
อวยพรหน่อย
เฮ้ย
อวยพรรดน้ำดำหัวป้าเอ้า
นี่ไม่ได้นะ จะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
มาพูดอย่างนี้ไม่ได้
ไอ้แม่เย็ด
ไม่ได้ คือ
มึงนะ
มันจะแกล้งเจ๊เนี่ย
เออ
เออ
มึงนั่นแหละเดี๋ยวมากันเต็มนะ
เออมา
บีบหน้าบีบน้ำใส่หน้ามันแล้วเจ๊
เออ
นั่งลง
เออเออ
นะ
เอาไว้พร้อมไว้พร้อมเร็ว
ป้าไปป้ายื่นมือให้หลานป้ายื่นมือให้หลานอามให้ให้หลานให้หลาน
เฮ้ย อวยพรอวยพร
มึงทำกูเปียกอย่างนี้เข้ามา
เออ
อย่า
ป้าป้ายื่นมือให้หลานดิป้ายื่นมือให้
เขารู้กันนะเขาจะยิงมึง
อย่าเล่นแบบนี้ไม่ได้ด้วย
หลาน
ป้าอวยพรมา
หลาน
อวยพร
สงกรานต์
เออ
อวยพร
ก่อนสิ
เออ ป้าให้พรก่อน
พรก่อน
อวยพรหลานก่อน
เร็ว
มาเซ่อะไรล่ะ
เออ
พูดดี
มึงไม่ใช่คนจริงกันเลย
อวยพรก่อน
ๆเฮ้ย
นะเดี๋ยวมากันเต็มเลยเนี่ย
ป้าป้ายื่นมือไหมป้ายื่นมือให้หลานดิหลานจะได้รดน้ำที่มือ
อวยพรเลย
เจ๊อวยพรหน่อยครับ
พูดกันอย่างนี้นะ
เออนั่นน่ะ
อาป้าผมรับพรพร้อมกันเลย
เออเออเออพร้อมกัน
เอ้ย
เอาเอาอวยพรเลย
เดี๋ยวพี่โน
เอาเอาอวยพรเลยวันสงกรานต์เอา
ขอพระอวยพร
เออเออเออเอาเอา
ไอ้แม่เย็ดไอ้แม่เย็ดให้ตายโดยอัตโนมัติ
อวยพร
เป็นจริงนะพระสงฆ์สอนอย่างเงี้ย
ป้า ให้อวยพร
คนจะมายิงจริงๆ
ป้า ป้าให้พรเขาสิป้าไม่ใช่ไปด่าเขา
นี่มาเทหนูเต็มตัวเลย
ป้าเอาอวยพรวันวันวัน
อวยพรมันวันสงกรานต์ป้า
แม่เย็ด
อวยพรป้า
เขาอวย
ป้าอย่าอย่า
ป้า
มึงนะเดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยมาหมด
ป้าครับวันสงกรานต์
เขาสงกรานต์ป้าไม่ว่าไม่ได
ทุกค้นฟังนะเทน้ำเต็มตัวเลยค่ะ
ป้าครับมันวันสงกรานต์
อ่าโตลง
มันสงกรานต์อ่ะป้า
สงกรานต์เหี้ยอะไรล่ะ
โอ้
มึงนะโดนแน่เลยนะคนจะมายิงพวกมึงเนี่ยพระ
โห โอ้โห
เอา
เออ
สงฆ์บอกกับกูนี้เลย
ไปยาไปรับพรหน่อยไปรับพรรับพรทุกคนเลย
เออ
นั่งเจ๊นั่ง
ไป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 
นะนะ
ไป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 นั่งไปไปให้
กูเถอะ
ให้ป้ารัตนาให้พรหน่อยป้าไปย่าไปโยโย่ให้ยาย่านั่งใกล้ๆ
มา
ไปไป
นั่ง
มึงนะเป็นที่เฮี้ยกันอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยพี่
อ่า ยาย่ามาไอ้ป้ายาย่าไม่ต้องแกนั่งเฉยนั่งเฉยนั่งเฉยไม่ต้องนั่งเฉยเดี๋ยวให้โยม อ่าตอนโยตอนที่ให้พรปั๊บบีบใส่ปากโยโยโย
ป้าป้าขอพรหน่อยเร็วป้ายื่นมือมาอย่างนี้เนี่ยป้ายื่นมือมาให้หลาน
อ่ะ
โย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 
เออเออเอา
ตอนที่ให้พรบีบ
ขอพระอวยพระพร
เอาน้องอาร์มน้องอาร์มเออเออเอาเอารดน้ำที่มือ นะเออรดน้ำที่มือ
ดูไอ้แม่เย็ดทำตรงนี้
ให้พรกันสิ
ไม่ใช่
นี่รูดน้ำนะเดี๋ยวมึงนะตายจริงๆนะพระสงฆ์บอกกันเราจะมีคนมาแอบ
ป้า
เจ๊
ยิง
อวยพรไงป้า
เดี๋ยวมีคนมาแอบยิง
ป้ายื่นมือให้หลานหลานหลานรดน้ำที่มือ
ห้า แล้วคุณจะอวย
เออเอาเอาที่มืออ่ะน้องอามขอพรอ่ะป้าให้พรหลานสิป้าให้พรหลานสิ
อ่ะขอพระอวยพระพร แม่เย็ดยีหน้าหมาไอ้หน้าเหี้ย มึงโดนแน่เลยเดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยมาหมด
อย่าอย่า
นี่ถือปืนกันมาด้วยพระสงฆ์
ไม่วันสงกรานต์ไงป้า
แล้วมึงมาเทเราเต็มตัวอย่างนี้ล่ะ
ป้าวันสงกรานต์เขาต้องรดน้ำดำหัว
เฮ้ย เดี๋ยวคนก็มายิงโดยอัตโนมัติ
ป้าวันสงกรานต์ต้องรดน้ำดำหัว
เออ เออแล้วน้ำหัวหน่อยป้า
นี่เทเราอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินมากันหมด
ป้าวันสงกรานต์ต้องรดน้ำดำหัว
อ่าเพิ่งห้า อ่าโยเร็วๆเพิ่งห้าเอง
มึงไม่ต้องมารดน้ำดำหัวบ้านกูนะคนอื่นเขาจะทำมึงอ่ะ
เออเออ
เอาป้าป้า
ป้าวันนี้มาสงกรานต์ไม่ได้เดี๋ยวเราห้ามด่าห้ามว่าใคร
มึงไม่ต้องทำ
ป้าป้า
ใช่ใช่มันต้องรดน้ำดำหัวป้า
ป้าขออนุญาตนะขออนุญาต เอ่อเอ่อทาแป้งนิดหนึ่งนะ
เออ เออ
ทาแป้งนิดเดียวป้า
ป้า
ไม่ต้องแล้วพี่โนดมา
ป้าให้พอเนี่ยผมทาแป้งผมไม่รดน้ำ
เฮ้ยไม่ต้อง
ป้านั่งก่อนป้านั่งก่อนนั่งก่อน
ผมไม่ผมไม่รดน้ำ
กูไม่สบายใจกันเลยนะ
เอาเร็ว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 
รดน้ำดำหัวป้า
รดน้ำดำหัวผมจะให้พรป้าไง
อ่ะนั่งก่อนแล้ว
ไม่ต้องมาให้พรกูไม่เอาพรมึงหรอก
อ่ะนั่งก่อน
ป้าให้พรป้านั่งก่อนป้านั่งก่อน
ป้าต้องให้พรลูกหลานป้า
ตั้งก่อนเดี๋ยวมึงก็ตายหรอก
เนี่ยผม
เออป้าต้องให้พรลูกหลานป้าเออ
ให้พรเอา ให้พรป้าเอา
เข้าตากูเลยนะไอ้แม่เย็ด
เจ๊เป็นไร เป็นไร
เออป้า
ไม่ไม่เป็นไรเจ๊ไหนดูดิ
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยมาหมดเลย
เจ๊ไหนดูดิดูก่อน ดูก่อน
มึงเทกูอย่างนี้นะมึงตาตายแบบที่เหี้ยกันนะ
ไหนดูสิ
เออ
ดูหน่อย
ป้าดูดิป้าดูดิ
ไหนเจ๊ดูดิ
แป้งอะไร
โอ้ย
ล้างหน้าให้เนี่ย
มึงทำกูอย่างนี้นะเดี๋ยวตำรวจมาเขารู้เรื่องหมด
เอาล้างล้างล้าง
เออ
เจ๊เอาออกเอาออกนะแป้งออก
เออ
มึงมาทำอย่างนี้ทำไมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เอาแป้งออก เอาแป้งออก
เดี๋ยวมาตำรวจมานะเขาถือปืนกันมาเต็มเลย
ป้าอย่าด่าสิไม่เอาสงกรานต์เขาห้ามด่าไม่เอา พูดว่าเพราะ
เทอย่างนี้ไม่ด่าได้ไงล่ะ
เออ
เดี๋ยวนะความเป็นจริงมากันหมดเลย
สงกรานต์น่ะ สงกรานต์ไทยเราป้าขนบธรรมเนียม
เนี่ยพระสร้างสรรค์นะ
เออ
เขาเห็นกับเรา
อยู่ที่บ้านป้าป้าไม่เคยทำเหรอเออลูกหลานป้าเคยทำไหมเคยทำให้ป้าไหม
ไม่เคยทำอย่างนี้หรอกนะ
นายสงกรานต์มันเป็นอย่างนี้ป้า
อย่างนี้แหละพระสงฆ์สั่งเลยนะเดี๋ยวไอ้พวกนี้จะถูกยิงแน่ๆเลยกูกู
ธรรมเนียมไทยเรา เราจะโดนสาดโดนเปียกไงเราห้ามด่าเพราะวันสงกรานต์ป้า
พูดอย่างนี้เลย
เอาเจ๊นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
นี่ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เออ
กูเป็นชีวิตที่ดีเด่นนะไม่ใช่เหี้ยๆนะ
ป้านั่งก่อน นั่งก่อนนะป้าป้านั่งก่อนนะ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง
ป้าเขาเรียกรดน้ำดำหัวสำหรับผู้ใหญ่ป้าอย่างนี้ก็เรียกว่าสงกรานต์
ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวเจ๊จุกเจ้าหนาด้านในมาหมด
ไม่ใช่ธรรมเนียมไทยเราเป็นอย่างนี้ป้าสงกรานต์ไทยเราเรียกรดน้ำดำหัว
ความเป็นจริงจะมากันแล้วนะ
นะ ลูกหลานป้าไม่เคยทำให้เหรอ
ป้า
มึงทำที่เหี้ยกันอย่างนี้นะพระรู้เรื่องนะเดี๋ยวมีคนมายิงมึงนะ
ป้า ป้าป้าป้าให้พรผมหน่อย
เออให้พรก่อน
ให้พรก่อน
น้องๆอ่ะไม่มีน้ำหรอก
ไอ้เหี้ยฉีดกูอย่างนี้ทำไมล่ะ ไอ้สัตว์มึงนะเดี๋ยวพี่โรจน์มายิงมึงจริงนะ
ป้า
เทอย่างนี้พระรู้เรื่องหมด
ป้ายื่นมือป้าป้ายื่นมือมา
อืมอืมรดน้ำดำหัวสำหรับผู้ใหญ่มาเนี่ยเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยป้าก็ให้พรหลานเนี่ยเขาเรียกรดน้ำดำหัวนะป้าเห็นไหมเนี่ย
ขอพระอวยพรอย่างมากมาย
อ่า
เออเห็นไหมเอออย่างเงี้ยถูกต้อง
มหาศาล ไอ้เหี้ยนี้ตายเร็วเลยไหน
เออใช่อย่างเงี้ยถูกต้องป้า
เทกูไปอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนบิดนัยมาหมดเลย
เขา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 ให้ให้พรน้องอาม ให้พรน้องอามเห็นไหม
ให้ผมว่าของเจ๊ให้ผม
เออให้พรโยบ้างให้พรโยบ้าง
แล้วมึงมาตะกี้มายืนทำกูทำไมอ่ะ
เออนั่นเห็นไหมเห็นไหม
เพิ่งมาเนี่ยเฮ้ย
เห็นไหมอย่าบอกไม่
ผมเพิ่งมา
เปลี่ยน
เห็นเห็นนะ
พอ
พารู้เรื่องนะ
คะก็เห็น
ให้พรหน่อย
เดี๋ยวตำรวจก็มา
ป้า
ให้พรให้พร
ยิง
ป้าให้ผลกันหน่อย
เออเห็นไม่ใช่ไม่เห็น
เออ
บอกแล้วไม่เห็น นะอวยพรให้ให้ลูกหลานนะ
โอเคนะ รดน้ำนำหัวนะ
นะป้านะเออเออพอแล้ว
พอแล้ว ทำอย่างนี้เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยมาเลยถือ
รดน้ำเลย
เออ
เอาใส่มือหน่อยเดียวมือหน่อยเดียว
ปืนมาเลยนะ
อืมเอารถมือนั้นนำหัวเอออย่างเงี้ยเนี่ยถูกต้องป้า
พอละ
โอเคทำไม
จ้าจ้าจ้า
จะเปื่อยจะเน่าแล้วนะเนี่ย
เออ
มึงก็จะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเป็นจริงนะกูเป็นพยาบาลนะพระสงฆ์พูด
เนี่ย
เออใช่ใช่อย่างเนี้ยแหละเห็นไหมโอเคป้าเยี่ยมมากเลย
กันเลย เขาสับกันแหลกลานเลยนะ
อย่างนี้แหละเขาเรียกรดน้ำดำหัว เออ สงกรานต์ก็เหมือนปีใหม่ไทยเราป้านะ ลูกหลานต้องมาขอพรป้ารดน้ำดำหัวป้านะ เนี่ยเขาเรียกขอขอพรป้าก็ต้องให้พรลูกหลาน
ทำอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินมาหมดเลยถือปืนมา
แล้วเขาก็จะให้ พรป้าให้อายุมั่นฝันยืนเป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลาน
ไม่พ้นรับหรอกนะ
มันต้องรับป้าเพราะว่าเป็นธรรมนบธรรมเนียมของไทยเรา
เออ พระรู้อยู่กับใจเลยพระฝืนในคำพูดกับเราอย่างนี้เลยในหูเราเลย
เนี่ยป้าป้าป้าให้พรลูกหลานใช่ไหมลูกหลานก็ให้พรป้าเนี่ยมันก็ก็จะกลับกันไปอย่างเงี้ยเขาเรียกเขาเรียกว่าให้พรสงกรานต์
เดี๋ยวก็ตายจริงๆนะพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
ของปีใหม่ไทยเราป้า อ่า เราจะมีไปทำไปทำบุญที่วัดนะขนบธรรมเนียมของไทยเราเป็นอย่างนี้
เออไม่ต้องมายกเราอย่างนี้แล้วนะเราเป็นผู้ดีอยู่แล้วนะ
รู้แล้วแต่เขาเรียกว่า
ศักดินรัตดาวัฒนาดาในมาพูดกันรู้เรื่องแล้ว
สงกรานต์ป้า
ถือปืนกันทุกคนเลย
ขนบธรรมเนียมของไทยเรานะป้า เป็นอย่างนี้เนี่ยอย่างมาเนี่ยเขารดน้ำเมื่อกี้เนี่ยอย่างรดมือโอเคเห็นไหมแล้วป้าก็จะให้พรหลาน
แล้วมาลดน้ำทั้งตัวอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
ทั้งตัวนี่คือว่า คือ
เราเป็นพยาบาลนะตำรวจรู้เรื่องกันหมดเลย
คือว่าเวลาเล่นน้ำป้าสงกรานต์เนี่ยเวลาเขาเล่นน้ำเขาก็รดทั้งหัวทั้งตัวนี่แหละแต่เราจะว่าเขาไม่ได้
คนไม่จริงเนี่ยมาทำกับเรางี้เดี๋ยวมากันเต็มเลยตำรวจ
เพราะเป็นวันสงกรานต์ป้า ป้าต้องไอ้นี่ด้วยต้องตั้งสตินิดนึงเพราะ
ตั้งอยู่แล้วนะกับคนที่เฮียทำกับเราอย่างนี้นะ
ใช่ ย่าย่าบอกป้าก่อนสงกรานต์ของเราแบบนี้ป้ารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะรดมือรดตัวเขาสาดใส่เราเนี่ยป้าจะป้าจะด่าไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นวันสงกรานต์ของเขาสามวัน
แล้ว ก็มาทำอย่างนี้เราไม่ได้เลยนะตำรวจเขาพูดกันนะ
เนี่ยเขาเรียกเขาเรียกสงกรานต์ไงป้า
เขาอยู่ดีๆแล้วมาทำอย่างนี้กันได้ยังไงอ่ะเขาถือปืนกันเลย
อันนี้อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าแกล้งนะ อันนี้เขาเรียกว่าสงกรานต์นะสงกรานต์
เพื่อนพี่โนดเยอะเลยนะถือปืนกันเลย
เขารดน้ำเราเปียกยังไงก็แล้วแต่เราเราจะไปว่าว่าเขาไม่ได้ป้าว่าเป็นขนบธรรมเนีย้มของของไทยเรา
เฮ ย คุณก็มาพูดบ้านฉันไม่ได้นะตำรวจพูดกันหมดเลย
อันนี้ย่าบอกป้าก่อนไงนะให้ป้าตั้งสติ
เดี๋ยวเขาจะมายิงกันเนี่ย
เนี่ยเขาเรียกสงกรานต์ปีใหม่ไทยเราป้านี่แหละ จะรดน้ำรดมือรดตัวเนี่ยก็คือสงกรานต์นะ ป้าย่าก็อวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะ
นี่จะเข้าห้องน้ำเนี่ยนะ
จ้าอวยพรให้ขอให้ ทุกคน นะเล่น
เดี๋ยวจะเอาชุดมาเปลี่ยนนะเจ๊นะ
สงกรานต์กันนะคะ ได้ใช่เดี๋ยวย่าเอาเอามาให้
จ้าจะเข้าไปฉี่ก่อนนะ
เล่นสงกรานต์นี้เอ่อตั้งสตินะคะตั้งสตินะคะทุกคนเล่นกันพอประมาณนะคะ
จ้า เนี่ยเจ๊ หนูจะเข้าไปฉี่ก่อนนะ
เออเดี๋ยวพาไปน้องอาม
จ้า
น้องอามอยู่ไหนลูก น้องอามน้องอาม
เจ๊ก็ยิน
พายายเข้าห้องน้ำก่อนป้าไปเอาเสื้อผ้าก่อนเร็ว
ยินดีกับหนูนะ
ในในในชุดชุดป้า
อ่าเดี๋ยวป้าย่าอืมจะขอลง
ป้าก็ฉี่ไปเลย
จ้าไม่อะเจ๊ไม่น่าเกลียด
ไลฟ์แล้ว นะ
ป้าฉี่ไปเลยจ้าเพราะชุด
อืม
มันเปียกแถวนี้มันเหม็นไม่มีดีๆ
มันเปียกแล้ว
เดี๋ยวจะขอลงไลฟ์นะคะให้เอ่อ เอฟ ซี อ่าน้องอามไปเปิดให้ห้องก่อนให้แกเข้าห้องน้ำอาบน้ำก่อนเลยเดี๋ยวป้าไปเอาชุดเปลี่ยนให้
เนี่ยทุกคนเขาเห็นดีกันหมดนะ เจ๊ก็ดีนะ
นะเอาป้าป้าไปเดี๋ยวตามหลานไปใส่รองเท้าเร็ว ใส่รองเท้า
ไหนต้อง
เดี๋ยวป้าย่าจะขอเอ่อเตือนนะคะสงกรานต์นี้ให้ทุกคนเล่นกันพอประมาณนะจ๊ะให้รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เนาะขอพงขอพรนะคะอ่าให้คนแก่ให้พรเราแล้วเราก็ให้พรเอ่อผู้เฒ่าผู้แก่เรานะคะ สงกรานต์นี้ขอให้ทุกคนเล่นกันสนุกสนานนะ
ใส่รองเท้าเรา
โอ้เอาคู่เล็กใส่
เดี๋ยวป้าย่าขอลง
โอเค
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า